Not step back. ตอนนี้คนนี้ไปโอ้แล้วแม่สอนที่แบบกี่หรอแล้วอุ้มขวามอปกี่หรอบดีไปให้กี่ทีเล็กเลยคือที่จูแล้วที่เราซื้อบอไปแฮกว่าเดีย เอ๊ะไปชั่วโมงเราไปแฮกว่าโชว์จะจับพวกมอเราไปแฮกว่าไปเยี่ยมนี่คือนี่ไปเนาะจับพวกเราไปแฮกว่าต้องรอกินไปกี่หรอมาไปแฮกว่ากี่หรอไปแฮกว่า
เอ้ยเนี่ยเลย
พาป่วยป่วย
เออ
เอากู
เนี่ย
เนี่ยอะไร
เนี่ยเลยชุดละ
我这我儿子做了。
我เนี่ย เลยกินอะไรกินก็ตั้งหัวพี่เนี่ย เนี่ยดูดูตี
Oh no! เราจะกินกี่หรอ
แค่ไหน
กูนี่ก็ดูยังไงมาเลย
นี่แค่ไหน
เลยเลยเลยซีค่ะซีค่ะ นี่ก็ดูเรื่องตั้งคนละเขาพูดกันดี
ดูกันอีกตัวนึงวะ
โอเค
กินอะไรกันคะหนู เอาไม่แบ่งกันเหรอ อ๋อ
โอเค เอาไปเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกู
SD Chai Family นะ
这
这个我把关系ปลาเราที่ยังไง
สแควร์เนี่ยว่ะแต่ จะหากะเฮซีหากะสิกาสแควร์ว่ะจะ
วันนี้ดีฝัดด้วยเนาะ โอเคจะละบอกกันแล้วเนาะโอเค
รอเลย
เนาะ โอเค จะละเดี๋ยวไปที่ว่าดีเนาะเต้าตาดีดันที่ว่าได้ละเนี่ย อันตัวเราเขาแล้วเนาะบอกอย่างนี้ให้ดูแล้วเนาะนี่
อย่าวิ่งยากพี่เนาะ ไอ้ยอดิบออะไรเล่นก็ แล้วอะไรโอ้แล้วที่หย่อนว่าบองว่าจะบรีบีบ้าโอ้แล้วว่าจะ แล้วว่าเราตะกปูเน่ นี่กี่หัวปะ เออเล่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  กวนกวน เอ๊ะ 哇哩，这不离吧呢？也是奥那的伢了，我天嘞，哎呀，跑着累着嘞，你看，哎呀嘞，哎我不伢干呢，我不伢，打了了么都不啊么都不啊，打了了么都不啊么都不啊，伢来来哎。伢对呀，我来提铺啊，提药，那个提那别人个来提药，啊就我阿来提铺，给他一冲么的，哎，阿哥不对。我提药嘛，伢嘛都搞吧，我哟。
我不是他妈，我那
你把拍给多了也是不
Hello。
ကဲဒါက
မွေဘာလို့ဝဲတော့ဟဲ့တီလီတော့ဝါဆူရဲတော့အဲလီဟဲအတဲ့အကဲတော့ဒါဒီချုံမတီလို့အကဲအနီရကမာလေဝါလီတီဘာလီတီလာ
ဘာကီဘာကီမာတော့ဘာကီ
ဆယ်လီဆယ်လီဘာနေတီတော့ဆူအိုလခိုနော်ဒီမှာလဲလဲဒိုဒိုချိုဒိုချို
နေနေနေမော်အဝဲဒါမော်ဒ်ကဲတဲ့လတကိုလီကီကလဲပုံနေအဝဲတေရလောကလည်းပွားညတာဂမော်တဲ့
တာဂဝရနော်ကိုရရတဲ့တော့
အကဘရဘဂညာ
ကဲပါလာ
哎呀，说了不说了，来说了，话都知道，都知道。 <laughs> ညနေလေကောလက်လေညဟဲနေကဲညနေကောတော့ရလေ
Oh no!
ညကောတော့နေတော့ပါလီယာတကယ်ကောပြန်လူလီမဘယ်တော့လီဘယ်တော့လီဒဲလီယာ
ไปดูได้ที่จะ
แช่ที่แช่
ไอ้วันไหน
ตลอดมีบ้า ไปให้เราเลยจ้าน้องมีไปให้กี่รอดูไปให้กี่รอดูจะแล้วไปที่เราสุรอดูไปให้หายานี่หรอ จะแลกแค่นี้ แค่นี้ปกติก็ได้ละ အခုနေ
ดูเลย background เลยเออนะ
အခုနေว่าแต่อยู่นี่เลย
แค่เนาะ
อ่ะ
เอ้กว่าที่เราเตะเลยเนาะโอเคเนาะ
ไปว่าเยี่ยมนี้เหรอเนี่ย เยี่ยมนี้เยี่ยมนี้เพื่อนมอใครนี่ปกติหรอ
ปกติหรอปกติแล้วที่ดิ
เยี่ยมนี้วะ วิดีโอเยี่ยมนี้ไม่อยาก
แกปกติพอหรอ အဲ့တော့တက်ဒီလာ
ตับเลย
လာဒီနေ
กว่า เออใจ
ကွာခေါ်ရနော်ဒီကွာ
ကွာ
အမကွာပြီးဘလာဒီဟဲဟာဟဲဟာ
ฮัลโหลเด็กโอเคไหมสาว
โอเคเรื่องตลอดบัวไปให้ดูตาลัวเถียวมาไปให้เราดอไปแค่ลูกจิกะนี่
เอา
แต่ที่เธอเขียดิ
บ๊ายบาย
ตอบบัตรมอเนาะ
เปิดเติมเราหรอบ๊ายบาย บ๊ายบายดิ
Not the same.
ตีเลยเบอร์อ่ะ นี่เนี่ยโอ้ยอ่ะเล่นเนี่ยโอ้ยอ่ะ นี่
이제 기심이 어디야?
เธอปอตันกินเนี่ย Dah Klay บื้อเอาเนาะตอนนี้ อ๋อปอ Dah Klay
要回来找到。
Oh no!
อันนี้เท่าไหร่ เคลื่อนหรือว่าเตียนเลย
คุณจะอะไรมึงก่อน
อันนี้เท่าไหร่ค่ะ
เดี๋ยวมาอย่าเตะก่อนเลย
เอากี่ลูก
เปล่า
เปล่าเปล่า
เออมาคลิปแล้วมั้ยจ๊ะ
เอาสองลูกครับ เลยละภาษานี่มาเล่นเลยเร่ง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 ครับ ว่าจีโลดที่เก็บเปล่านะแต่
ใส่ถุงรวมเลย
ครับผม Dah Klay ลงอะคลาวะ ไม่ละกี่เกี่ยว
ว่าเออมาดูอ่ะ
มาเลยเด้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะได้ไหม ครับ นี่มะพร้าวเหรอมะพร้าวเอาไว้ ขอได้เนาะ
เนี่ยละ ทำไมได้เหรอมุ้ยซ่ามุ้ยแย่
ไม่มาเลยมาไม่ เจตาจะตอนที่สีหรอ
มีเฮรีสอร์ท
เดี๋ยวออกรายการเปล่าเนี่ย
ฮะ
รายการมันกยอเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยว
รายการว่ากันยัง โอเค โอเค ขอบคุณครับแหม เนาะ แล้วมาลอนนี่ได้จ้านะแกบอกว่าเลยเช็คเอาดีว่าอย่าบ้าแล้วนะ ตาประมาณปนอฮัลวงการบันเทิงกันเลี้ยงเนาะ ไปเลย ดับลูกก็ไปเกลเนาะแค่นี้ เวลาในถ้าสังเตตัวอาวาลูกฮัลโหลก็บฮัลโหลก็นี่แกก็กลายแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยที่เนี่ยตลอดอยู่ตามมือแล้วเนี่ยเนาะอยู่บ้านฮาเลยจะ อยู่ family เนาะ SD Chai Family แล้ว เปิดเผยดอกเผยเนาะเยดอกฮาเลยกาวเนี่ยหาบลอยดอกโอ้เปิดเผย ภาษา เลเตาสัตว์คาคาพอโคเนาะ หาดอกเผยเล่นแต่เด้ แต่นี่ว่าเนาะ ในที่เนี่ยว่าเขาว่าเลยคาสุญญาเนาะ คาสุญญาเด้อจะเลยจะเราเด้อชั่วโมงเดือตักไปได้ไม่อ้วนเดี๋ยวมันก็หาว่าดอกเผยโอ้ดิเนาะ จะเลยได้ว่าเลปะฮากิตลอดใครเด้อใจหรอเนาะ เอาคนในตับลือก็กันเนาะก็เกทอดละฮีเนาะ เขาก็อยู่มา Dah Klay ft Paw Htoo บ๊ายบายนะที
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะบายบาย
มะม่วง